ดีเจต่าย รีมิกซ์
ไม่รู้ว่ามีใครอยู่จังหวัดสุรินทร์บ้างครับผม มีไหมมีไหมขอดูมือหน่อย โอเค ยังมีครับผม เดี๋ยวเรามาช่วยร้องเพลงนี้ให้กับสาวๆสุโขทัยนะครับ ผมอยากบอกว่า บองสไลเนียงครับผมเพื่อนๆครับ แปลว่าพี่รักน้อง แต่ถ้าบองซอมจอยไปหาเอาเองครับผม อ่ะ let's go one two three ทำไมรู้เล่ายี่ว่าผมเป็นคนสุรินทร์ ข้าวปลาไม่กิน กินเราเป็นอาหาร ไม่มีวันหยุด เมาทุกเทศกาลไอ้ยะเมืองแห่งความสำราญ เมืองสุรินทร์สุรา ทำไมรู้เล่ายี่ว่าผมเป็นคนสุรินทร์ รูปหล่อลากดินจริงบ่ยี่ธรรมดาที่ไหน สาวกรุงไม่เห็นเพราะเธอก็ตก นู่นึกว่าเผาซาไก่ตัวดำๆผมหยิกๆสาวกรุงเทพทำไมถึงสวยแท้เล่า ถึงพี่ขี้เมาเด้อแต่ก็มี ยิ่งมีหัวใจจะไปสู่ขอคิดค่าสินสอดเท่าไร ไม่ว่าจะแพงแค่ไหนพี่จะขี่ช้างไปขอแต่งงาน ขอเสียงปรบมือกับโอวินดี้หน่อยอีกครั้งเลย ทำไมรู้เล่ายี่ว่าผมเป็นคนสุรินทร์ คงเคยได้ยินมาสุรินทร์ต้องกินสุยี่กินหน่อยวะถ้ามาสุรินทร์ แล้วไม่กินสุรา เขาเรียกกันว่า เทวดาสุรินทร์ ทำไมรู้เล่ายี่ว่าผมเป็นคนสุรินทร์ รูปหล่อลากดินจริงบ่ยี่ธรรมดาที่ไหน สาวสุโขทัยมาเห็นเธอก็ตกกระจาย นึกว่าเผาซาไก่ตัว สาวสุโขทัยทำไมถึงสวยแท้เล่า ถึงพี่ขี้เมาเด้อแต่ก็มีหัวใจ จะไปสู่ขอคิดค่าสินสอดเท่าไร ไม่ว่าจะแพงแค่ไหน สาวสาว ร้านซอสี กันดื่ม
โอเคนะครับ ไม่ได้ใส่เสร็จแล้วเหลือแค่ ขันน็อตแล้วก็เติมลมนะครับ โอเค นี่นะครับ การใส่น็อตนะครับ ผมแนะนำให้ เอาตัวเมียไว้ข้างนอกครับ เอามาไว้ด้านนอกนะครับ เพราะว่าถ้าไว้ด้านในเนี่ย เพราะว่าฝั่งนี้มันจะอยู่ข้างนอกนะครับฝั่งตัวเรา เพราะว่าเราจะเติมลมจากข้างนอกใช่ไหม ถ้าเราเติมลมมากเกินไปมันอาจจะระเบิดนะครับ แต่ถ้ามันระเบิด สิ่งที่มันป้องกันได้ก็คือมันจะหลุดฝั่งนั้นนะครับ แล้วมันจะตีออกไปข้างหลังแทน มันจะไม่ตีออกมาหาเราโดยตรงนะครับ เป็นการป้องกันแบบ พอใช้ได้นะครับ ก็ ถือว่าปลอดภัยขึ้นนะครับสำหรับการเติมลม ถ้าเติมลมห้ามเติมเกิน 40-50 นะครับ ว่าไม่งั้นอาจจะระเบิดได้ถ้าเป็นกระทะพวกเนี้ย แต่ถ้าเป็นกระทะซิ่งไงที่เขาทำมันเป็นกระทะขอบ16แล้วเขาทำกันนะครับ มันจะไม่มีน็อตตรงนี้แล้วมันจะแข็งแรงกว่า อันนั้นผมแนะนำไม่ใช้เลยนะครับ ใบละ900นะครับ แนะนำซื้อเลยนะครับแบบนั้น โอเคนะครับสำหรับคนงบน้อยก็จะใช้กันแนวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเติมลมเสร็จเดี๋ยวผมถ้าผมเอาไปใส่รถไถลมถ่ายดูอีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้เลย
ทำไมถึงสวยเธอเล่า ถึงพี่ขี้เมาเด้อแต่ก็มีหัวใจ ยี่มีหัวใจจะไปสู่ขอ คิดค่าสินสอดเท่าไหรไม่ว่าจะแพงแค่ไหน พี่จะขี่ช้างไปขอแต่งงาน แต่งงาน บังซอมเจยครับเพื่อนๆครับ
โอเคนะครับที่ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ